สิบเอ็ดต่อสิบสองครับสนุกสูสีมากครับคู่นี้ครับจ่อฝั่งไหนครับเก่งเสิร์ฟไป เอาละครับตีเสมอนะครับลูกนี้ครับเอาละครับครับเอาละครับจากที่โดนนำห่างต้นเกมครับตอนนี้ตีเสมอได้ครับสิบสองต่อสิบสอง กลาเปิดยกขึ้นมากระทืบเรียบร้อย สิบสองต่อสิบสองครับเสิร์ฟเอาครับเก่งเปิดขวายังไงลูกนี้ยังไง เตะแก้ข้ามไปเอาครับโดนเกี่ยวครับลูกนี้ เหยียบเรียบร้อยครับเอาละครับ สามต่อสิบสองจานบินเสิร์ฟผ่านมาเก่งเปิดยกขึ้นไปฟุกยังไงเตะล็อกอยู่ครับ สิบสองต่อสิบสามเก่งเสิร์ฟไปกลาเปิดยกขึ้นมายัดกระทืบ เรียบร้อย สิบสามต่อสิบสองกลาจานบินเสิร์ฟปั่นมาเปิดยกขึ้นไปครับ เตะเอาละครับยังล็อกอยู่ครับ สิบสองต่อสิบสามกลาเปิดยกขึ้นมายัดกระทืบเรียบร้อยครับเอาฟาวครับพวกนี้ครับฟาวครับเอาละครับตีเสมอนะครับ สามต่อสิบสามครับเก่งเสิร์ฟไปที่จานบินก็เปิดหัว กลายกขึ้นมาครับยัดกระทืบ เรียบร้อยครับ เอาครับสิบสามต่อสิบสามครับปุ๊บเปิด เก่งยกขึ้นไปครับ เตะเอาละครับโดนเกี่ยวครับลูกนี้ครับกลายกขึ้นมา ยัดเหยียบไม่ข้ามครับลูกนี้ครับเอาละครับ สามต่อสิบสามเก่งเสิร์ฟเสิร์ฟไปไหนจานบินเปิด ยักษ์ลากเล่นครับกระทืบเรียบร้อยครับ สามต่อสิบสามจานบินเสิร์ฟปั่นมาเก่งเปิด ยกขึ้นไปครับฟุกเตะครับยังล็อกอยู่ครับ สามต่อสิบสามเก่งเสิร์ฟเอาละครับทัดหัวเนี่ยครับขึ้นแท่นแล้วครับตอนนี้ครับ สิบสี่ต่อสิบสามแต้มเดียวครับ ฝั่งพม่าจะล็อกอยู่หรือเปล่าครับยักษ์เปิดหัวลากเลยนะครับกระทืบเรียบร้อยครับยังล็อกอยู่ สิบสามต่อสิบสี่จานบินเสิร์ฟมา เก่งยกขึ้นไปครับฟุกเตะครับเอาละครับ แต้มเดียวเกมครับเปิดเข่ายกขึ้นมายักษ์กระทืบทางล็อกอยู่ครับ ยักษ์เสิร์ฟมาครับสิบสามต่อสิบสี่เก่งเปิดเอาครับยากนะครับฟุกยังไงลากเล่นเองครับเตะยังล็อกอยู่ครับ เก่งเสิร์ฟครับเสิร์ฟไปไหนครับเสิร์ฟวัดไปเสิร์ฟออกครับครับ สามต่อสิบสี่จานบินเสิร์ฟมาเก่งเปิดยกขึ้นไปฟุกยังไงแก้ไขเป็นยังไงแก้ไขโดนเกี่ยวครับ เอาครับกลายกขึ้นมายักษ์กระทืบเรียบร้อยครับตีเสมอแล้วครับตอนนี้ครับ ทำแล้วครับตอนนี้ครับสิบสี่ต่อสิบสี่ชาบินเสิร์ฟมาเก่งเปิด ยกขึ้นไปฟุกเตะ เตะยังล็อกอยู่ครับเอาละครับครับ แต้มเดียวเกมครับจ่อของไหนครับเก่งเสิร์ฟไป ยักษ์ลากเลยครับทืบเอาแล้วครับยังล็อกอยู่ครับครับ สี่ต่อสิบสี่แต้มเดียวเกมเสิร์ฟปั่นมาเก่งยกขึ้นไปฟุกกระทืบเอาแล้วครับ แต้มเดียวเกมไม่เกมเสิร์ฟไป กลาเปิดหัวยกขึ้นมา แต้มเดียวเกมไม่เกมครับชาบินเสิร์ฟ เสิร์ฟปั่นมาเปิด โอ้โหเป็นอันว่าฝั่งพม่าครับชนะสิบห้าต่อสิบสี่ครับ